สวัสดีค่ะแม่มุ้ยกินแซ่บค่ะวันนี้เรามากับทุเรียนนะคะ ปีละคงปีละครั้งไม่มีแล้ว <laughs> เรามากินกันนะคะ แกะแม่ใช้เวลาแกะอยู่พักนึงเลยค่ะ เขากรีดมาให้แล้วล่ะค่ะ แต่แบบว่ามันก็ มีความยากอยู่เนาะ โอเค จะได้แบบนี้โอ้ มันจะเป็นเห็นไหมคะ นี่ นี่เลย นี่แบบนี้ค่ะ เรามากินกันเลยเนาะ อืม อืม กำลังกินเลยค่ะ อืม อืมมันจิ้มเตรียมถุงมือมาด้วยนะ เหมือนกับว่าไฟนี้มันสว่างไปอะ แล้วมันมองไม่เห็นทุเรียนไหม แม่พยายามหามุมให้มันเห็นทุเรียนด้วย โอเค ลูกต่อไป อืม อร่อยมากค่ะ อืม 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 อร่อยมาก คือเล็บไปต่อมาแล้วมันก็แกะยากมาก เล็บมีแบบ ทำให้เรากินแบบ โอเค ตรงนี้เป็นเขียงนะคะ แม่มีเขียงเล็กด้วยนะคะ อยู่ข้างล่าง ขอเล็มตรงที่มันติด ภูก่อน อร่อย เสียงเด็กๆเล่นกันในห้อง อืม เหมือนกับว่ามันเริ่มจะเป็นปลาร้าแล้วค่ะ อร่อยจัง อืม มีเยอะอยู่นะ เม็ดมันอะ มีเม็ดแล้วกันเนาะ อืม ไม่ไหวฮะ มันติดอะค่ะเพื่อนๆ คือตัวเม็ดมันติดกับไอ้นี่แล้วอะ เดี๋ยวแกะตรงนี้เลยแล้วกัน ใช้พลังมือนี้ กินของอร่อยต้องใช้พลังมือ โอ้ my god อืม พอแล้วค่ะ พอหอมปากหอมคอ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ